มาดูข้อ 26 ดีกว่าอย่าเพิ่งมาเฉลยเลย ดูบริบทก่อนจะได้พอเดาได้ What happened เกิดอะไรขึ้น พี่เคยบอกแล้วใช่ไหมว่ามันต้องเกี่ยวกับรถแน่นอน เพราะอะไร เพราะเป็น by taxi มีอะไรอีก น้อง มีอะไรอีก มีนี่ด้วย pick you up ต้องเกี่ยวกับรถแน่นอนเห็นไหมนะ แล้วก็ late แปลว่าเขาต้องมาไม่ทันอะไรสักอย่าง What happened เกิดอะไรขึ้น It wouldn't start มันยังไม่เริ่ม ถ้าเกิดเกี่ยวกับรถ it wouldn't start คืออะไร รถสตาร์ทไม่ติดหรือเปล่า ใช่ไหมแปลว่าต้องรถสตาร์ทไม่ติดนะ แต่ว่ารถต้องมีปัญหาใช่ไหม รถมีปัญหาต้องใช้คำว่าอะไรน้อง ข้อที่หนึ่ง My car was in trouble รถฉันเนี่ยมีปัญหา เป็นไปได้อยู่นะ I had my car fixed. I had my car fixed ทำไมต้อง ed อ่ะ รถซ่อมตัวเองได้ไหมน้อง รถซ่อมตัวเองได้ไหม รถซ่อมตัวเองไม่ได้ ต้องให้ช่างซ่อม ใช่ไหมแล้วต้องเติม ed ข้อนี้ผิด I had my car fixed. My car fixed ก็คือรถฉันถูกซ่อมเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม ถูกซ่อมแล้วทำไมถึงมาช้าล่ะ ใช่ปะยังไงก็อย่าสตาร์ทดีกว่า ไม่ต้องสตาร์ทรถก็มาโดยแท็กซี่เลยก็จะเร็วเหมือนเดิม แต่อันนี้แปลว่าต้องมีปัญหาก่อนเลยหยุดสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยแท็กซี่มาใช่ไหมข้อนี้เนี่ย I had my car fixed คือรถฉันปลอดภัยก็คือเหมือนรถไม่มีปัญหาก็ต้องมาเร็วปะไม่ late นะ ข้อที่3 I had a problem with my car รถฉันมีปัญหา ฉันมีปัญหาเกี่ยวกับตัวรถ ข้อนี้เป็นไปได้นะ เดี๋ยวมาดูกัน1กับ3ต่างกันอย่างไร ส่วนข้อ4 My car failed to break down. Break down แปลว่าสติดแปลว่ารถติดนะแปลว่าพังพังพัง My car failed to break down รถฉันพัง ผิด มันแปลกๆ fail to break down break down คือพังอะแล้วมี fail อีกอะมันดูซ้อนกันอะมันดูซ้อน negative นะ เหมือน ฉันว่าฉันไม่ฉลาดนะ ก็คือฉันฉลาดไหมฉันไม่ฉลาด พูดทำไมใช่ปะผิดนะ ผิดหลัก grammar เลย ภาษาอังกฤษเขาห้ามพูดอย่างนี้กันเลยทีเดียวเหลือ1กับ3 My car was in trouble กับ I have a problem with my car น้องว่าไหนดูดีกว่ากัน ถามหน่อย ให้น้องคิดสักแป๊บหนึ่งน้องว่าไหนดูดีกว่ากันครับ เป็นพี่พี่ตอบข้อ3นะ เพราะอะไร I had a problem with my car ก็ดูทั่วไปอะดูธรรมดาดีอะแบบไม่ดูพิเศษพิสดารอะไร หนึ่งอะดูใช้ศัพท์เวอร์ไป My car was in trouble trouble นี่คืออะไร trouble แปลว่าอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายอะ รถฉันอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย รถฉันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย อยู่ในปัญหาอยู่กำลังประสบภาวะปัญหารถฉันเนี่ย รถมันมีชีวิตไหมน้อง ไม่มีชีวิต ใช้คำนี้มันดูคือ trouble มันเน้นใช้กับคนมากกว่านะ พี่ก็เลยไม่ค่อยชอบ แล้วมันก็ผิดจริงๆด้วย ต้องตอบข้อ3 I had a problem with my car ดูเป็นคนมากกว่า My car was in trouble ดูเหมือนรถมีชีวิตแล้วรู้ว่ารถกำลังอยู่ในภาวะลำบากเนี่ยไม่เกี่ยว รถจะพังก็เรื่องของมันดิมันไม่ทรมานสักหน่อย จริงเปล่า นะ โอเค ข้อนี้ตอบข้อ3นะครับ